ฮะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายโอนะครับ ชื่อ
โอ้อะไร ชื่อช่อง
โอนักเลงคีย์บอร์ดครับผม แต่ตาไม่บอดนะครับ วันนี้ผมจะมาทำลาบนะครับ
อะไรอะไรลาบอะไร
ลาบหมูครับผม
ไหนขั้นแรกขั้นตอนแรกทำยังไง
เอาน้ำครับ น้ำน้ำน้ำอยู่ไหน
เนี่ย ตาบอดดิ ไหนว่าตาไม่บอด
มอง
เอาน้ำใส่อะไรใส่หม้อกระทะ ใส่กระทะ
ไปทางไหน
ใส่เยอะไหม
ไม่เยอะครับไม่เยอะ
ใส่เพื่ออะไร
ทำให้หมูสุกครับ
อ๋อใส่เพื่อลวกลวกหมูเฉย
ครับผม มาพอละ
ขั้นต่อไป
เอาหมูไปลวกครับ
หมูลวกเอาหมูใส่ อันนี้หมูลวกมาแล้วเพราะว่าผิดพลาดไปหน่อยนิดนึง
ใช่ครับ
ก็เลยแต่ไม่เป็นไรก็ลวกให้ดูเฉย ลวกใหม่อีกครับให้หมดให้หมดให้หมดเลยให้หมดเลย นี่หมูแล้วแต่ใส่เยอะไหมหมูใส่เยอะไหม
เกิดความ ตามที่ตัวเองกินครับอยากกินเท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้นนะครับ
อืม อ่า
ฮอนฮอนฮอน
หน่อยเดียวไหมโอเค ตักใส่
พอดีมันเกิด
เอาใส่
พอดีมันเกิด
เอา
พอดีมันเกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อย
เอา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  ให้หมดให้หมด ทำลาบหรือทำต้มนะต้มหมูอ่ะ
มาเดี๋ยวผมค่อยเทน้ำทิ้ง
คือน้ำอ๋อ เอาน้ำด้วย อ่า
ผู้ช่วยเชฟเกะของ
พี่เดี๋ยวถ่ายแล้วเดี๋ยวถ่ายแล้ว พอนะ
แกะแกะของ แกะของแกะกระเทียมแกะพริก
สั่งอ่าเชฟ
สั่งนิ้วมือ
มันจะเชฟ
จบนิ้วอะไร
ทำไมเชฟไม่มีชุดเชฟขาวๆดีๆเหมือนเชฟทั่วไปแล้วครับ
ไม่อยากมา
อ๋อไม่ได้เอามา หรือว่าไม่มีตังค์ซื้อ บรรยากาศรอบ
เป็นวิวธรรมชาติ
ๆอืม
เอาไปใส่ให้หมด มือเท้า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 จะไหม้ ไม่เตรียม อุ้ย นี่ ฐานตกครับฐานตก
เอไม่เป็นไรปล่อยมัน
เกิดข้อฐานตก
แต่ยังหมดแล้วมั้งพอแล้ว แล้วก็ขั้นต่อเอาน้ำออก
ใช่ครับใช่
เฮ้ย เดินไปไหนหรอก วัดกูได้กินอ่าให้ช่วยผู้ช่วยเชฟทำสิอ่ะ
ผู้ช่วยเชฟ
พูดไปแล้วว่า
สวัสดีครับมาดูวัตถุดิบกันนะคะอย่างแรกข้าวคั่ว
ข้าวคั่วข้าวหมูเลย
พริก
พริกพริกอะไรพริก
พริกผง
พริกขี้หนูพริกหยวกพริกอะไร
พริกผงครับ
อ๋อพริกผง
หอมแดงมะนาวครับผมแล้วก็น้ำปลา
อะไร
ชูรสครับผม
เอาขอชูรสโอเค แล้วอันนี้อันนี้เอาไว้ทำอะไร อันนี้เขาเรียกอะไร
เอาไว้กินคู่กันครับผมแตงกวา
เนี่ย แตงกวา ไปกินคู่กันเฉย
ครับผม
อ๋ออ่าวิธีทำโอ้ยตรงนู้นต่างกันยังไงวะ
ก็ไม่รู้
เอาใส่อะไรข้าวคั่วใส่เยอะไหม
เท่าที่ เท่าที่ตัวเองชอบครับ
อ๋อ ข้าวคั่วนี่ทำเองจากผู้ช่วยเชฟเพิ่งทำเมื่อกี้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับถ่ายหน้าผู้ช่วยเชฟหน่อยครับ
ผู้ช่วยเชฟอายกล้องไม่อยากถ่าย ถ่ายหน้าถ่ายแต่หน้าเชฟพอพริกใส่หมดเลยใช่ไหม
ครับพ่อ
เยอะแล้วแต่เราชอบใช่ไหม
ใช่ครับ
เออมากน้อยแล้วแต่เราชอบใส่หมดไปเลยเทไปเลย นั่นแหละ แล้วก็มะนาวมะนาวใส่เยอะไหม
มะนาว สุดสี่ครับ ความเปรี้ยวพอ
เปรี้ยวปาก
เหมือนมันจะหยุดเดียว
สองฝาน ใส่หรือว่าแล้วแต่เราชอบใช่ไหม
ครับ
เราชอบมากน้อยแล้วแต่เราชอบ นะ คนทีเดียว น้ำปลาต่อไปน้ำปลาบอกเลยใส่อะไร
ปลาครับ
เยอะไหมน้ำปลานี่
มา เท่าที่ตัวเองชอบครับ
อืมคนกินเค็มก็ใส่เค็ม
ครับคุณ
เปรี้ยวใส่เปรี้ยว
ครับ
กินหวานได้ไหม
มันถนัดไหมนะช่วยไหมล่ะ
ฮะ
หวาน
เออกินหวานได้ไหม
ก็ได้เท่าที่ตัวเองชอบ
กินหวานใส่อะไร ใส่เกลือป่ะ
น้ำตาลครับน้ำตาล
อ๋อนี่ก็ใส่เกลือ
ปั๊บปั๊บปั๊บพอแล้ว
มีไหมคนกินลาบใส่หวานนะ
ไม่รู้ครับผมไม่รู้
เออ
ผมไม่เคยเห็น
ต่อไปอะไร
อันนี้เหรอครับ ชูรสครับชูรส
อ๋อชูรส ไอ้ต้องต้องดูอะไรต้องดูอะไรข้างนั้นด้วยมีอะไรมันเขียนไว้เหรอ
เปล่าครับเปล่า
อ๋อ
ดูเฉยๆ
รสนะ
ใส่แค่นี้แล้วครับเยอะเกินเดี๋ยวเค็ม
รส น้ำปลาชูรส แล้วไม่ใส่เกลือไม่มีเกลือไม่ใส่เกลือใช่ไหม
ไม่ใส่ไม่ใส่
อ๋อ น้ำปลาก็เค็มอยู่แล้ว
ครับ
คน เออมันดูไม่เหมือนมันดูไม่เหมือน
หักเลยหักเลย
<laughs> ที่ยังที่ไม่โดนเลย ที่มือที่มือ
เมื่อกี้ก็เกิดอาการ เชฟไม่ได้นอน
อ่าคน คนเข้ากัน
เชฟเด็กน้อยไม่ได้นอน ไม่ได้นอนตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า
ทำอะไรไม่ได้นอนเอาจะล่วงแล้ว
เล่นโทรศัพท์ไม่ได้นอน
ไม่ได้กินอีก เดี๋ยวมัวแต่เล่นโทรศัพท์ ได้หรืออย่างเงี้ย
แล้วก็ไปเตรียมของมาด้วยไม่ได้นอนทั้งวัน
เออชิมหรือยัง
อืม
รสชาติยังไง พอดีเลยอ่ะ
ดียัง
ชิมเข้าไป
มีคำเบลอเลย
อะไรเชฟ
อร่อยครับ
พอดียัง
อร่อยไหม
ดีครับ
เอาลอง
นะ
ไหน
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
มาชิมชิมขอคำบักเอฟ อันนี้นี่แตงกวาเลยแตงกวาด้วย นี่ อือหือ เป็นไง ฮะ อร่อยไหม รสชาติเป็นไง
พอดีครับ
พอดีเลยกลมกล่อมลงตัว
ครับ
กินกับ กินลาบ คู่กับบรรยากาศรอบๆสวยๆบรรยากาศครึ้มๆทางนู้นเหมือนฝนจะตก เมฆเต็มท้องฟ้า โอเคปิดคลิป นี่ต้องกินให้ดูด้วย
อันนี้ช่องใหม่
ไม่ต้อง ไม่ต้องหรอก
ไม่ได้คิดเขา
เปิดช่องใหม่คลิปแรกก็เลยงงหน่อยเชฟยังงงอยู่
ใช่ ใช่เขาเปิดช่อง
เขินก็
อ่ะแค่นี้แล้วใช่ไหม
แค่นี้นะครับ
สวัสดีครับ
คลิปสวัสดีครับด้วย เอาวางก่อนอ่า
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย อืมดูไม่เหมือนอันนี้
มากเลย
<laughs> ที่ยังที่ไม่โดนเลย